ใครทำลูกหล่นเดี๋ยวได้แฉะแน่ ดึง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 
Nope.
เฮ้ย โดน
มันจะเปียไม่มีชุดเปลี่ยน
ไม่มีจริงเหรอ
ไม่มีเอ้ยสกปรก
สวม พวงมาลัยให้ครับผม
สกปรก
อย่าขยับเยอะนะ
มันสกปรก
ไอ อันนี้คืออะไรครับ
อ้าวโดนอีกอันหนึ่งนี่
เอามาสิ
reaction
โอ้ยคนอะไรนมสีเต้าไม่เอา
ครับ
ไอรับจบอ่ะ
มามามา พี่ดอม เต้าหรือเปล่า
เต้าเลยเหรอ
ไอ้ มันหนักเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อเออก็เลยละ
เหมือนกันนะเนี่ย
อุ้ยทำไมมาแตกตรงนี้พอดีอะ พี่
ดอม เอา เพิ่มเลยเพิ่มเลย
เพิ่มอีกเต้า
อึ๊บเบ็ด อึ๊บ เบ็ด เบ็ด อยู่ไหน เฮ้ยแล้วมัน หักคอขึ้นไปไม่ได้ โอ้ยคู่เอี้ยแล้วดูส่ง
โดนเอง
โอ้ขอบคุณครับผม
ของพวงอะไร
พี่
ครับ
เรียกก่อนแล้วนะ ระวัง
เยี่ยมไหม
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไอ้นิดนึงนะหนักนิดนึงนะ
ร้อย
โอ้ ไอ้
มันไม่ไปไหนเลย
โอ้ไอ้ไม่รีบเอาไปอ่ะ
โอเคเอาให้